นี่หน่วยนี่
มึงว่าหน่วยไหน
หน่วยนี่
แก
เออ
นั่นหน่วยนั่น
เอามาเบิ่งตัวหน่อยน่ะ
เอามาเบิ่งเบิด
อย่าว่า
มันรุ่นเดียวกันเลย
อย่าไปจ่อมันเลย
ตัวนี้แข็ง
มีเด็กไป
เอาฟังเอาเด้อมิตรผู้ชำนาญการ
นี่
นี่
โอ้ยหน่วยนี่
เดี๋ยวมึงผืนก้อนผืนเตียงมันอาจจะสะท้อน
เอามึงก็เบิ้ง
มา
อันนี้
เปลี่ยนตากันก่อนทุกคนเลย
มันสิซ้ำย้อนอันนั้นเคาะนี่ล่ะ
โอ้ยย่างย่างย่าง
มาหน่วยนี่ถ่าเลย
ไก่ฉีกบ่หรือว่า
เอาเลยอีหลี
ไอ้ตู่ไอ้ตู่มาเบิ่งวิธีก่อน
อ่ะเด้อจ้าพาให้เบิงไม่จากสวนเลย
เอาลงเอาลงมันสิว่าเอามือ
หน่วยห้าบาท
เออ
โอ้ยผักมันหอมแบบผักนี่
อันปาด
เอา
กรอบนี่เขาเขาเอิ้นว่ากรอบนอกนุ่มใน
แผนกจานแผนกจานกระจอล่ะ
ที่บ้านแม่ยาป่ายาจะหูว่าปนกมุนอุ้ยปุ้ยส่วนสิได้กิน
โอ้ยบ่แม่น
พ่อกระปอกมุน
บ่แม่นมันมันยังแกนอยู่เพิ่นดันปาดก่อน ปาดก่อนน่ะมันก็เลยบ่อันนี้ติล่ะกะว่าเฮาเฮาหยอเบิ่งแล้วมันบ่
เศษเอาผ้าเศษมาให้จับเนี่ย
บ่ได้เด้เนี่ย
พูดแบบตัวแดงบ่บ่ได้บ่ได้มันเจ็บ
เอาผ้าเศษมาเนี่ย
ผ้าผ้าออกเลยบ่อร่อย
นี่แกเอาเป็นร่อนเลย
ตัดก้น
เมลอน
แหลม
นี่เบิ่งดู
พาคือบักม่วงโอ้พาคือบักพร้าวโดดแล้วเนาะ
ผ้าไหน
ทุกแบบแห้ง
ถูก
ทุกแบบแห้งนี่ว่ะนั่นล่ะฟังเบิ่งโลดโอ้นี่ล่ะกรอบนอกนุ่มในนี่คักโลดพี่นางโอ้ยเปลือกคือบางแท้
แป้งบ่เบิ่ง
นี่ตัวนี้พอดีเลย นี่ล่ะพอดีเลยเอออีหลีนี่ล่ะ
ทายทายออกมา
เป็นจังได
ถ่ายแล้ว
นี่ นี่ล่ะพอดีเลยยังว่าเคาะเบิ่งมันโอเคโลดนี่
พอดีกิน
นี่พอดีเลย
พอดีแม่
เออ นี่นี่พอดี นี่มันค่าต้นแบบคักเลย
ทุกแห้งจนได้ฉีกเอา
บ่บ่อยู่เหนือพอดี
แม่ก็
นี่นี่ล่ะ
นี่คือมันออกจากต้นปกติเอามาโบมกันนี่มันคนละอย่าง
คือเฮา เอาลง
เออ
บ่ได้บวมเฮากินโดนแก่ดีเป็นหยัง
โอ้
บ่พี่เด้ไปกินโลด
เอาเด้อป่านนี้กินซื้อเลยบ่บ่กินน้ำดอก
มึงกินกับผู้ดีแล้วจัดงานตรง
แซ่บ เนาะ
อืม
แซ่บ
ถ้ามันกรอบนอกในก็ดี
มันมัน
บ่กรอบบ่กรอบ
มันมัน
ละมันละมุนเลย
มันมัน
มันละมุน
นอกนุ่มใน
อันที่เขากินน่ะมันเละ
เออมันละมุน
มัน